แม่แล้วนี่ฮะพี่น้องประชาชนเนี่ยนั่งรอกันนะฮะ ตั้งแต่ในศาลานะครับจนโอ้โหสุดไปถนนใหญ่ แล้วบนถนนใหญ่นี่ก็ต่อแถวกันยาวเป็นระนาดเลยนะฮะ สวัสดีทุกท่านนะฮะเราอยู่กันภายในบริเวณถนนข้างวัดศรีสว่างกุดดู ตำบลกุดดูอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูนะฮะ อากาศวันนี้เนี่ยไม่ต้องบอกเลยฮะแหมมีคนพิมพ์ถามว่าอากาศเป็นยังไงบ้างคะเช้านี้ เหงื่อเริ่มหยดแล้วนะฮะ อากาศเนี่ยเมื่อวานนี้ฝนตกนะฮะวันนี้เนี่ยท้องฟ้าเนี่ยไม่มีเมฆแล้วนะฮะดูนะครับชมดูมาเป็นไงฮะท้องฟ้าสีคราม มาดุดดังทะเลจริงๆนะสีท้องฟ้าวันนี้ฮะ ภาพสั่นเป็นไงฮะสวยไหม สีออกหรือเปล่าก็ไม่รู้ และขณะนี้เนี่ยหลวงตาบุญชื่นกำลังจะเดินเข้าถนนใหญ่แล้วนะฮะ ไม้กันสั่นน่าจะไม่เข้าท่าแล้วฮะอันนี้จะพังอีกกันแล้วฮะ ไม้กันสั่นอันนี้ของเฮียประโมทนะฮะชลบุรี ส่งมา ไม่รู้เฮียประโมทดูอยู่เปล่า เดี้ยงแล้วนะเฮีย ใกล้จะเดี้ยงแล้วฮะดูแล้ว อาการแบบนี้นี่ล่อแรกใกล้จะมรณะเต็มที ตอนนี้คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะก็จะเป็นเจ้าหน้าที่นะฮะอาสาสมัครนะฮะ นี่ก็เป็นอาจารย์นะครับตาจัน นี่ต้องใช้ด้ามพั่วนะฮะเคาะให้พรนะ นี่ฮะก็ขอบคุณเจ้าที่ตำรวจนะฮะ นี่ก็เป็นใส่หมวกเนี่ยเสื้อขาวเนี่ยเป็นผู้กองทรงฤทธิ์นะฮะจากสภ.โนนสังมาอำนวยความสะดวกกันตลอดแล้วก็พาเจ้าหน้าที่อาสานะครับอาสาสมัครกู้ภัยหน่วยกู้ภัยโนนสังเนี่ยมาช่วยงานกัน ทุกวันเลย3 วันมาแล้วนะฮะ หลายคนหลายท่านที่อยู่ในเส้นทางเนี่ยเน้นย้ำนะฮะให้สวมใส่หน้ากากอนามัยกันด้วยเดี๋ยวใครไม่ใส่หน้ากากอนามัยผมจะให้ผู้กองเนี่ยจับเลยนะ ผู้กองอยู่ในขบวนด้วยนะฮะจับปรับเลยตามกฎหมายใหม่เพิ่งออกเมื่อวานนี้นะฮะ ใครไม่สวมใส่หน้ากากอนามัยออกจากบ้านเนี่ยนะฮะโดนจับแน่นอน แล้วใครที่อยู่ในรถเกิน2 คนนะฮะให้สวมใส่หน้ากากอนามัยกันด้วยใครไม่ใส่หน้ากากอนามัยอยู่ในรถเกิน2 คนเนี่ยโดนปรับนะ ครับ ถูกจับแล้วก็ปรับเลยนะฮะตามกฎหมายใหม่นะฮะก็ต้องศึกษากันให้ดีนะครับ
ของขึ้นมาเลยนะครับ
แล้วนี่ฮะพี่น้องชาวอำเภอโนนสัง มานั่งกันเต็มเลยนะฮะเนี่ยบ้านกุดดูตำบลกุดดู ก็ต้องขอขอบคุณนะฮะฝ่ายปกครองทุกท่านตั้งแต่นายอำเภอนะฮะปลัดอำเภอ กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอสมต่างๆนะฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยนะฮะที่มาอำนวยความสะดวกกัน ต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยเนี่ยนะฮะวันนี้ทำงานกันอย่างเหน็ดเหนื่อยนะฮะแล้วก็เข้มแข็งแต่ทุกท่านทุกคนเนี่ยก็มาด้วยความศรัทธานะฮะ นี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะท่านผู้ชมฮะผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะฮะ สวัสดีครับ ตาจันก็มาเดินด้วยนะ ตาจันนี่นะฮะตะพายย่ามเลยนะไม่รู้ว่าในย่ามนี่มีอะไรนะเดี๋ยวจะแอบขโมยสักวันหนึ่งนะ
มีหมวกกันฝน
มีหมวก <laughs> ฝนไม่ตกแล้วฮะเก็บ ร่มกันฝนทำไมเนี่ยโอ้ แล้วนี่ฮะพี่น้องประชาชนเนี่ยนั่งรอกันนะฮะ ตั้งแต่ในศาลานะครับจนโอ้โหสุดไปถนนใหญ่ แล้วบนถนนใหญ่นี่ก็ต่อแถวกันยาวเป็นระนาดเลยนะฮะ สวัสดีทุกท่านนะฮะเราอยู่กันภายในบริเวณถนนข้างวัดศรีสว่างกุดดู ตำบลกุดดูอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูนะฮะ อากาศวันนี้เนี่ยไม่ต้องบอกเลยฮะแหมมีคนพิมพ์ถามว่าอากาศเป็นยังไงบ้างคะเช้านี้ เหงื่อเริ่มหยดแล้วนะฮะ อากาศเนี่ยเมื่อวานนี้ฝนตกนะฮะวันนี้เนี่ยท้องฟ้าเนี่ยไม่มีเมฆแล้วนะฮะดูนะครับชมดูมาเป็นไงฮะท้องฟ้าสีคราม มาดุดดังทะเลจริงๆนะสีท้องฟ้าวันนี้ฮะ ภาพสั่นเป็นไงฮะสวยไหม สีออกหรือเปล่าก็ไม่รู้ และขณะนี้เนี่ยหลวงตาบุญชื่นกำลังจะเดินเข้าถนนใหญ่แล้วนะฮะ ไม้กันสั่นน่าจะไม่เข้าท่าแล้วฮะอันนี้จะพังอีกกันแล้วฮะ ไม้กันสั่นอันนี้ของเฮียประโมทนะฮะชลบุรี ส่งมา ไม่รู้เฮียประโมทดูอยู่เปล่า เดี้ยงแล้วนะเฮีย ใกล้จะเดี้ยงแล้วฮะดูแล้ว อาการแบบนี้นี่ล่อแร่ใกล้จะมรณะเต็มที ตอนนี้คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะก็จะเป็นเจ้าหน้าที่นะฮะอาสาสมัครนะฮะ นี่ก็เป็นอาจารย์นะครับตาจัน นี่ต้องใช้ด้ามพั่วนะฮะเคาะให้พรนะ นี่ฮะก็ขอบคุณเจ้าที่ตำรวจนะฮะ นี่ก็เป็นใส่หมวกเนี่ยเสื้อขาวเนี่ยเป็นผู้กองทรงฤทธิ์นะฮะจากสภ.โนนสังมาอำนวยความสะดวกกันตลอดแล้วก็พาเจ้าหน้าที่อาสานะครับอาสาสมัครกู้ภัยหน่วยกู้ภัยโนนสังเนี่ยมาช่วยงานกัน ทุกวันเลย3 วันมาแล้วนะฮะ หลายคนหลายท่านที่อยู่ในเส้นทางเนี่ยเน้นย้ำนะฮะให้สวมใส่หน้ากากอนามัยกันด้วยเดี๋ยวใครไม่ใส่หน้ากากอนามัยผมจะให้ผู้กองเนี่ยจับเลยนะ ผู้กองอยู่ในขบวนด้วยนะฮะจับปรับเลยตามกฎหมายใหม่เพิ่งออกเมื่อวานนี้นะฮะ ใครไม่สวมใส่หน้ากากอนามัยออกจากบ้านเนี่ยนะฮะโดนจับแน่นอน แล้วใครที่อยู่ในรถเกิน2 คนนะฮะให้สวมใส่หน้ากากอนามัยกันด้วยใครไม่ใส่หน้ากากอนามัยอยู่ในรถเกิน2 คนเนี่ยโดนปรับนะ ครับ ถูกจับแล้วก็ปรับเลยนะฮะตามกฎหมายใหม่นะฮะก็ต้องศึกษากันให้ดีนะครับ
ของขึ้นมาเลยนะครับ ยกของขึ้นมาไม่ต้องก้มนะครับ
ตลอดเส้นทางนะครับขอให้รักษากติกากันด้วยนะฮะให้ใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็อย่านำปัจจัยมาถวายท่านนะฮะ อย่านำปัจจัยมาถวายท่านเด็ดขาดแล้วก็ไม่ต้องมาฝากให้ลูกศิษย์ด้วยหลายคนก็มาฝากผมนะฮะจะโอนให้ผมบ้าง ผมปฏิเสธไปก็อย่าโกรธกันนะ ว่าใครเนี่ยรับเงินนะฮะใครมีผลประโยชน์ก็ไม่ใช่ลูกศิษย์หลวงตาบุญชื่นนะฮะเป็นเพียงผู้มาแอบแฝงเฉย นะฝากของได้ให้ของกันได้ นะครับมาฝากของถวายนี่อย่างนี้ได้นะฮะไม่เป็นไรแต่ถ้ายังเงินทองนี่ไม่ได้เลย หลายคนก็จะนำค่าน้ำมันมาให้ก็ผมปฏิเสธไปฮะผมรับไม่ได้จริง ตอนนี้เราอยู่กันในเขตตำบลกุดดูนะฮะ อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูนะฮะ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆผ่านเพจทั่วไทยนิวนะฮะ เรายังคงนำเสนอกันอย่างฟรีๆนะฮะ
ไม่ต้องก้มนะครับยืดตัวตรงไว้ ดอกไม้กลับไปบูชาได้ที่บ้านเลยนะครับ แล้วไปบูชาได้ที่บ้านนะครับ
ยกสองมือเลยครับไม่ต้องก้มกราบนะครับ
ยืดตัวตรงนะครับยืดตัวตรงไว้
หลายคนก็แม่พอหลวงตามาก็ก้มลงกราบท่านก็ต้องก้มลงไปรับประเคนนะฮะเดินไปเป็นไม่รู้กี่สิบโล ต้องก้มเงยก้มเงยนะฮะก็ต้องขอความอนุเคราะห์ด้วยนะฮะให้ยกของประเคนกัน บางคนก็ประเคนมือเดียว อีกมือหยิบโทรศัพท์มาถ่ายก็มี ก็จะได้แต่รูปนะฮะไม่ได้บุญเนี่ยแล้วข้างหลังก็เป็นภาพบรรยากาศนะฮะที่เจ้าหน้าที่อาสาสมัครเนี่ยนะฮะมาช่วย กันนะฮะ หยิบจับสิ่งของนะครับไม่ว่าจะเป็นนมเป็นขนมต่างๆเนี่ยนะฮะ เรามีการคัดแยกกันนะฮะขนขึ้นรถ ไม่ว่าจะเป็นรถเข็นทั้งสองคันนี้นะฮะแล้วก็รถยนต์กระบะสีเหลืองทั้งคันรถยนต์ตู้นะครับแล้วก็รถกระบะของอาสาสมัครนะฮะ ตามแต่ละพื้นที่ที่มาช่วยมาอำนวยความสะดวกกันอยู่
แกะแล้ววางไว้เลยนะคะเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ตามเก็บนะคะ
จับครับจับไว้ด้วยจับไว้ด้วยจับไว้ด้วย
โอ้โหนี่ฮะนำมาถวายนะฮะ
ปล่อยมือ การถวายของต้องจับครับ ผู้รับกับผู้ส่งนะ
จะเอาไปแจกที่วัดครับจะเอาไปไว้ที่วัด ครับวัดที่ครับจำวัดกลางคืนนะครับจะเอาไป เอารถตู้ไปแจก
ไม่ ถวายท่านนะก็เป็นของท่านแล้วจะเอาไปแจกเองเนี่ยไม่เหมาะก็ถ้าถวายท่านเราไปไว้ที่ไว้นะวะตอนเหมาะเอาไปไว้วัดดีกว่า นะก็นำของมาถวายท่านแต่จะขอกลับไปนะฮะ ก็ผมว่ามันก็ไม่เหมาะนะ ถวายพระก็ต้องเป็นของพระนะฮะแล้วควรไปไว้วัดนะเช่นมาสักครู่นี้ก็นำหนังสือสวดมนต์นะฮะมาถวาย ก็เมื่อกี้ก็เลยแนะนำว่าไปถวายท่านแล้วก็ไปไว้วัดไปแจกที่วัดดีกว่านะฮะให้วัดแจกเพราะเป็นของสงฆ์แล้ว
ท้องไหมครับ ได้ท้องไหมครับ
ไม่ท้องนะฮะ โอ้ในเช้านี้ก็ได้ผ้าไตรมาหนึ่งผืนนะเอาอนุโมทนาบุญด้วย ตะคดด้วยนะฮะ
ไหมครับไหม
ตะคดไหมด้วยนะฮะ แม่ก็เป็นบุญเป็นกุศลนะเดี๋ยวเก็บไว้หน้ารถไว้ถวายพระภิกษุสงฆ์นะฮะ หลวงตาใกล้ถึงบ้านหรือยังคะอยู่เชียงรายก็ติดตามหลวงตาอยู่ตลอดค่ะคุณศรีแพรเครือศรีมานะก็ขณะนี้เนี่ยใกล้ถึงบ้านหรือยังยังค่ะอยู่หนองบัวลำพูนะคะ ท่านกำลังจะเดินกลับนครพนมนะฮะ
ครับผมขอบคุณครับ
แหมแล้วบอกเป็นแฟนคลับทั่วไทยนิว สวัสดีครับ แหมยิ้มกันแฉ่งเลยนะแฟนคลับทั่วไทยนิวนี่โหนี่นำดอกมานำมะม่วงมาถวายด้วย นะฮะ ไม่ท้องค่ะ ก็หลายคนนะฮะนำสิ่งของมาแล้วบอกว่าขอกลับไปก็ขอกลับไปจริงๆแล้วมันก็ได้นะก็ขอพระแต่ต้องขอแต่ว่าถ้า ถวายแล้วหยิบกันไปเองเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ถูกนะ ความคิดผมนะแต่ผมก็เห็นหลายคนบอกไอ้ถวายแล้วเอากลับไปเอาถ้าไปบูชาที่บ้านได้ เอาก็งงนะถวายพระแล้วจะเอาไปได้ยังไง นอกจากท่านขอท่านก่อนนะ บาปนะฮะลองนึกดีๆนะแต่ผมไม่เบรกใครนะหลายคนก็พูดกัน ลูกศิษย์บางคนบอกเอาไปถวายพระที่บ้านเลยเอาเก็บไปเลยถวายพระเสร็จเอาเก็บไปที่บ้านได้มันจะไปได้ได้ไงฮะไม่ได้ นะถวายพระเนี่ยเป็นของสงฆ์แล้วนะ จะขอไปบ้านต้องขอท่านก่อนฮะจะเอาอะไรต้องขอท่านก่อน สวัสดีทุกท่านนะที่ติดตามรับชมอยู่นะฮะนี่คือเพจทั่วไทยนิวนะฮะ เรายังคงนำเสนอเรื่องราวความศรัทธาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ไม่ต้องก้มครับยืดตัวตรงไว้ เลยครับยกขึ้นมา ไม่ต้องก้มนะครับยืดตัวตรงไว้
แหมแล้วด้านหน้าเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่อาสาสมัครนะฮะถือหน้ากากอนามัยคอยแจกอ่ะก็ยังมองเห็นนะมีคนลืมอยู่เหมือนกันนะ สำหรับใครที่จะมาติดตามหลวงตานะฮะมาเดินตามเนี่ยผมฝากไว้เลยนะฮะมาเดินเนี่ยช่วยยกของด้วยนะฮะแหมบางคนนี่เมื่อวานนี้มาเดินกันเป็น20-30 คน ไม่ได้ช่วยยกอะไรเลยนะฮะกลายเป็นรถติดซะอีกนะฮะ ช่วยกันยกนิดนึงนะฮะยกน้ำยกขนมกันหน่อยนะฮะน้องๆหน่วยกู้ภัยก็เหนื่อยกันมากนะครับ นี่ครับก็มีเจ้าหน้าที่นะฮะมีลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยมาเดินบอกกันตลอดนะฮะ ข้างหน้านะครับ บางคนเนี่ยไม่ทราบนะฮะว่าเอ๊ะจะต้องยกยังไงประเคนยังไง มีกระเป๋าสตุ้งสตังมีกระเป๋าถือเนี่ยก็ต้องมีลูกศิษย์คอยเดินบอกกันนะฮะ
เก็บด้านหลังครับ
เพื่อให้หลายๆคนเนี่ยทราบเพราะว่าบางคนก็ไม่ทราบนะฮะ
ยกไหวไหมไม่ไหวจับไว้สองมือ
ถอดหมวกได้พี่ <laughs> ต้องถอดหมวกด้วยจ้ะ
ถอดหมวกครับ
ถอดหมวกเลย <laughs>
ไม่ถอดท่านไม่เคาะนะครับ ยกขึ้นมาครับ
ยกเลยครับยกสองมือเลยครับ หลายคนบอกโอ้โหทำไมลูกศิษย์เดินบอกกันทำไมลูกศิษย์เรื่องมากจังไม่ใช่นะฮะลูกศิษย์เนี่ยเขาเดินบอกเนี่ยเขาอยากให้ท่านได้บุญนะครับบางคนเนี่ยก็ไม่ยกของประเคน บางคนก็ยกประเคนมือเดียว แม่ก็ต้องบอกว่าอาจจะไม่ได้บุญ
เดี๋ยวไม่ได้ถ่ายนะ จี้หลาย 3-4 เมตรต้องสลับออกข้าง เอาเข้างานนะครับช่างภาพห่างหน่อยนะครับ
โอ้นี่ฮะมีเครื่องดื่มนะฮะแล้วก็มีน้ำผึ้งมีมะนาวด้วยโหมีครบเลย แม่ เหลือเชื่อจริงๆนะฮะ
ระวังเนี่ย เงา หลบซ้ายหลบขวาเลย
ผมส่วนมากผมจะนำเลยนะ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะเช้าวันนี้ในการออกเดินธุดงค์ของตาบุญชื่นนะฮะ ท่านเริ่มเดินธุดงค์ตั้งแต่วันที่ 25 มกราคม 2564 นะครับโดยออกจาก สำนักสงฆ์นะฮะเป็นที่พักสงฆ์ขอโทษนะที่พักสงฆ์นะครับบ้าน อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนม ภายหลังจากที่ท่านเดินจาริกธุดงค์ออกจากจังหวัดนครพนมเนี่ยก็มุ่งหน้ามานะฮะเลาะตะเข็บ ชายแดนริมแม่น้ำโขงนะฮะ แล้วก็มุ่งหน้าสู่จังหวัดเชียงรายไปอำเภอเชียงแสน สามเหลี่ยมทองคำแล้วก็ไปอำเภอแม่สายนะครับสูงสุดแดนสยามของจังหวัดเชียงราย และขณะนี้เนี่ยท่านกำลังเดินจาริกธุดงค์กลับนะฮะจังหวัดนครพนม อยู่ในเขตอำเภอโนนสังนะครับ จังหวัดหนองบัวลำพู ซึ่ง มีพี่น้องประชาชนนะฮะทุกจังหวัดทุกอำเภอทุกตำบลเนี่ยนะฮะมานั่งรอกราบไหว้ขอพรกันนะฮะนำสิ่งของต่างๆมาถวายตลอดเส้นทาง ฝนตกนะฮะแดดออกท่านก็เดินธุดงค์ตลอดนะฮะไม่ได้สวมใส่ เสื้อกันฝนหรือร่ม
มาแล้วครับท่านมาแล้วครับขึ้นแล้วครับไม่ต้องก้มนะครับยืดตัวตรง ยกของขึ้นมานะครับยืดตัวตรงไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้ม
รถจอดไหนนะพี่
ยกของยืดตัวตรงไว้นะครับไม่ต้องก้ม
มีคนขับ
เฮ้ย
ต่อยอด
ใครอ่ะ
มีลูกสาวขับให้ลูกสาวเดินลูกน้อง
ไม่เป็นไรฮะต่อยอดไว้จับไว้ครับ
ที่แล้วด้วยกัน นี่ก็มาจากจันทบุรี
ต่อยอดครับต่อยอดเอา
อ๋อนี่ทีมจันนะ อ๋อ
เป็นเพื่อนกันหมด
เห็นพี่น้อยบอกอยู่
เหลืออีกหกคน
ยกครับไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้ม
เดี๋ยวมาอีกหกคน ไม่รู้ได้มาไหม
โอ้หมาระวังหมาด้วยนะครับ
ติดธุระหรือเปล่า จับน้ำไว้ครับจับน้ำไว้ครับ
แหมแล้วเมื่อวานนี้นะฮะ
จับน้ำสองมือจับน้ำเสอยังไงจะพึ่งปล่อยนะครับอย่าพึ่งปล่อย
สิ่งของต่างๆนะฮะที่หลายท่านเนี่ยนำมาถวายให้กับหลวงตาบุญชื่นนะฮะก็นำไปจัดตั้งโรงทานหมดนะฮะ เมื่อวานนี้ตอนช่วงทำวัดเย็นเนี่ยที่วัดศรีสว่างกุดดูนะฮะก็ นำสิ่งของต่างๆนะที่มาถวายหลวงตาท่านไปตั้งโรงทาน แล้วก็น้ำดื่มเนี่ยฮะ ก็ให้เจ้าที่หน่วยกู้ภัยเนี่ยไปบริจาคนะครับไปลงตามจุดต่างๆนะครับ ผ้าไตรจีวรผ้าอาบน้ำฝนน้ำผึ้งเนี่ยก็แจกตลอดทางนะฮะ น้ำผึ้งก็แจกคนท้องนะฮะหนมนมเนยเจอเด็กเจอคนพิการเจอคนท้องนะฮะ
ท้องบ่ท้องบ่
ท้องเหรอครับ
เป๋ายาเป๋ายาเขาถวาย
ท้องเหรอครับ ท้องเหรอครับ
มีเงินหรือเปล่า
เป๋ายาครับ
ไม่ค่ะไม่ค่ะกระเป๋ายาค่ะ
กระเป๋ายา
เป๋ายา หมอมีไหมมีท้องไหมไม่มี
ผู้กองขอเลยผู้กอง ขอบคุณครับ อันนี้เป็นเวชภัณฑ์หรือยาสามัญ
เป็นยามียาบำรุงมีเกลือแร่
โอ้มีเกลือแร่อ่ะเดี๋ยวผมรับไว้เพราะว่าดูแลเรื่องสุขภาพอยู่นะ
น้ำมนต์นะคะคนละ
เดี๋ยวผมไปดูอีกทีขอบคุณมาก
เดี๋ยวเอาขวดนึงเอาไปเฮ็ดเป็นน้ำมนต์ได้
ก็นำกระเป๋ายานะขนาดเล็กมาถวายท่านนะฮะแล้วก็ใส่พวก ยาเวชภัณฑ์นะครับต่างๆไว้ แหมก็ กำลังหาอยู่พอดีนะแหมเดี๋ยวใส่ยาไว้ให้หลวงตาบุญชื่นโดยเฉพาะนะฮะซึ่งก่อนหน้านี้ผมใส่กล่องอยู่เป็นกล่องเหลืองๆนะฮะเหมือนกล่องสังฆทาน ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนมาใส่กระเป๋าใบนี้เลยนะฮะ สำหรับหลายคนหลายท่านนะที่ ติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็ช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับให้สวมใส่หน้ากากอนามัยนะฮะแล้วก็ อย่านำปัจจัยมาถวายท่านนะฮะ ตามเส้นทางเนี่ยบางคนบอกเอ้าไม่ให้นำปัจจัยมาถวายเอาทองได้ไหมทองก็ไม่ได้นะฮะ โฉนดที่ดินเนี่ยโอนมาให้ก็ไม่ได้นะลอตเตอรี่ไม่ได้นะ สิ่งของมีค่าไม่ต้องเอามาเลยนะฮะช้างม้าวัวควายก็ไม่ต้องเอามานะฮะใหญ่เกินไป นะฮะไม่มีก็มานั่งกราบไหว้ขอพรกันก็พอแล้วนะฮะ นี่คือภาพบรรยากาศสดๆเช้าวันนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ และนี่ด้านหลังเนี่ยเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยนะฮะกำลังโอ้ช่วยกันนะฮะ เก็บสิ่งของต่างๆที่หลายท่านเนี่ยนำมาถวายหลวงตาบุญชื่นนะครับ ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยนะฮะ ข้างหลังนี่มีเจ้าที่อาสาสมัครนะแล้วก็มีผู้ใหญ่บ้านนะครับ เดี๋ยวจะไปให้ขึ้นนู้นเลยไปกินเลย กระเป๋ายา ได้มาใหม่พอดีเดี๋ยวจะเปลี่ยนเลยจากกล่องมาใส่กระเป๋ายาเลยไอ้กระเป๋าผ้าเลย โอ้นี่ฮะรถตู้ก็จะใส่พวกผ้าไตรนะฮะคุณไก่ ผลหมากรากไม้นี่น้ำผึ้งจะมาใส่คันนี้นะฮะแยกไว้ถวายพระ นะครับส่วนคันเหลืองก็เหมือนเดิมนะฮะ ขนมนมเนยต่างๆนะฮะแล้วก็มีเครื่องดื่มไว้สำหรับมาให้ เจ้าหน้าที่อาสาสมัครแล้วก็ ประชาชนนะที่สัญจรผ่านไปมามานั่งรออยู่เนี่ยหิวก็มาทานกันได้ที่รถกระบะคันสีเหลืองซึ่งเป็นรถที่ตามหลวงตาบุญชื่นอยู่เป็นคันแรกนะฮะ ส่วนรถยนต์กระบะคันอื่นๆเนี่ยก็นำมาขนน้ำนะครับ นี่ขนน้ำหรือเปล่าจ๊ะขนน้ำด้วยใช่ไหมโอ้โหน่ารักจริงๆนะฮะ เดี๋ยวเต็มก็นำไปบริจาคกันนำจุดต่างๆนะนี่โอ้โหที่จะเต็มแล้วนะฮะคันนี้ โอ้โหสุดยอดเลยนะฮะ นี่ฮะ แม่ต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองผู้ใหญ่บ้านกำนันที่นี่เนี่ยเข้มแข็งกันจริงๆนะฮะ โอ้มาช่วยกันนะฮะ โอ้แล้วรถยนต์กระบะนี่หลายคันเลยวันนี้
รถผู้ใหญ่บ้านค่ะ
โอ้ผู้ใหญ่บ้านนะฮะเนี่ยโอ้โห นี่ฮะรถเทศบาลก็มานะฮะเอามาขนน้ำกันวันนี้อ้าว ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะฮะที่มาอำนวยความสะดวกแล้วก็มาร่วมเป็นลูกศิษย์นะครับวันนี้ นี่หน่วยกู้ภัยนะฮะ โอ้โหเนี่ยอาสากู้ชีพกู้ภัยปัญญาทะโลอำเภออุบลรัตน์นะฮะโอ้มากันรับกันถึงในเขตหนองโนนสังเลยนะฮะ แล้วนี่คือภาพบรรยากาศสดๆฮะเช้าวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะฮะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์นะฮะผ่านทาง Facebook Live เพจทั่วไทยนิวนะครับสวัสดีทุกท่านครับ